มีแต่คนถามว่าข้างไหนจากพี่จิน
เริ่มยัง
เอา
พร้อมยัง
บอกพี่เบสว่าเอามือข้างนั้นใส่ถุงไว้
ไม่ทันแล้วครับ
อ่า
เสร็จกลายเป็นอาซาไปแล้วครับ
พี่ไลน์ไปบอกพี่เบสว่าบอกกับว่ารวมถุงในมือข้างนั้นไว้อ่าโอเคค่ะ
อ่า อากาเป็นยังไงบ้างหลังจากก่อนหน้านี้ที่เราจะไปอ่ะหลายคนมองว่าเราเป็นตัวแทนหมู่บ้านแล้วเราก็ไลฟ์สดคนก็เข้าไปถามว่า
ตัวแทนหมู่บ้านในการไปเจอพี่จิน
จะได้เจอพี่จินไหมตรงนั้นมันกดดันไหมหรือว่า
เอ่อไม่กดดันครับผมเพราะเอาจริงๆตอนแรกเรา ไม่ได้คาดหวังว่า จะถึงตัวพี่เขาด้วย เพราะอย่างที่ทุกคนทราบกันคือพี่เขาค่อนข้างจะดังมากๆ แล้วเราคิดว่าในวันงานพี่เขาน่าจะต้องถ่ายสื่อหลายสื่อแน่นอนและคิดว่ารอบๆตัวพี่เขาก็น่าจะมีแบบผู้จัดการมีพี่กาดมีอะไรพวกนี้ก็เลยคิดว่าเออเราคงไม่ได้เจอพี่เขาแบบสองต่อสองหรอกครับผมแต่กลายว่าพอวันงานไปเรามีโอกาสได้เข้าไปถ่าย
ได้มี moment
แล้วก็อู้ ตื่นเต้นตื่นเต้นตกใจแล้วก็ดีใจมากๆโอ้เพราะว่าพี่เขาก็ดังดังจริงดังจริงครับ
วินาทีที่ได้เห็นเขาเป็นยังไงหล่อแบบ
รอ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 คือ เอาจริงๆผมเคยเคยมีโอกาสได้ดู เอ็ม วี ของพี่ๆวง BTS ละกันครับผมเราก็เห็นพี่ๆเขาแค่ในตามคลิปวิดีโอหรือตามทีวีแล้วส่วนใหญ่แต่พอมาเจอตัวจริงโอ้หล่อหล่อกว่า
อ่า
เออใส่ใส่
แล้วณ moment นั้นมันเข้าไปมันเป็นแค่ช่วงวินาทีหรือว่าช่วงเสี้ยว
โอ้สั้นๆเลยครับผมเอาจริงๆตอนแรกเราต้องบอกว่าเราโชคดีด้วย เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นจังหวะที่พี่ๆสื่อเขากำลังเหมือนกับทำคอนเทนต์กับพี่จินอยู่
อ่า
แล้วเหมือนเป็นจังหวะที่แบบช่วงเปลี่ยนสื่อพอดีครับผมแล้วก็ใช้แก๊ปนั้นแหละ
ว่างเออ
เข้าไปแป๊บเดียวอ้าวกลายว่าเราเราได้เข้าไปถ่ายด้วยก็ดีใจมากๆครับผม
เออเพราะอย่างไรคนกำลังเถียงว่าประโยคที่กราฟพูดกับพี่จินพูดอะไร
พูดอะไรไปบ้าง
อ๋อไม่ได้พูดอะไรเยอะก็
เราพูดเราพูดว่าอะไร
พูดว่า
ก็แค่บอก thank you so much ประมาณนี้แบบขอบคุณมากที่แบบถ่ายรูปก็แอบมีแบบ love you so much ไปนิดนึง
ประโยค I love you so much คือมันมาอย่างไง
แต่มันมาเองอะไม่พอเห็นหน้าพี่เขาแล้วพี่เขาหล่อจริงไง
เออ เออเออเออ
แล้วพอแบบ
โดนตกเหรอ
ใช่แล้วเราก็เคยได้ยินแบบเพลงของพี่ๆ BTS มาหลายเพลงแล้ว แต่ว่าเราไม่เคยได้มาสัมผัสตัวพี่ๆเขาแบบตัวเป็นๆนะผมพอได้เจอกันว่าพี่เขา nice แล้วก็
อ่า
น่ารักมากเราก็เลยโอเค I love you นะ
อ่าแล้วเราเห็น react เขากลับมาไหมเขาแบบหัวเราะแล้วแบบว่าดูแบบ
แต่เขาก็หัวเราะ
ตรงนั้นคือเราอึ้งไหม
พี่เขาคงตกใจแล้วว่าก็คงไม่คิดว่าผมจะมาบอกรักพี่เขามั้ง <laughs> อะไรอย่างนี้
แสดงว่าตอนนั้นกราฟก็คิดประโยคอะไรไม่ออกเหมือนกันหมายถึงว่าเราก็อึ้งว่า
ไม่ออกเราไม่ได้เตรียมอะไรเลย เพราะว่าเอาจริงๆอย่างที่ผมบอกคือเราไม่ได้คิดด้วยว่าเราจะมีโอกาสได้เข้าไปเจอกับพี่เขาเราเลยไม่ได้เตรียมประโยคไม่ได้อะไรเลยครับผมนะตอนนั้นมันเป็นแบบ
อ่า อ่า
moment แบบความรู้สึกผมตอนเข้าไปประมาณแค่ห้าวิเองครับแบบเข้าไปปุ๊บใช่ใช่ใช่แล้วก็
อ่า
ออก
คุยนิดนึงแล้วก็ออกเลยอะไรอย่างเงี้ยผมเลยไม่ค่อยได้คุยอะไรเยอะ
อ่า มันก็คือ blank ไปเลยหมายถึงตอนนั้นก็คือแบบว่า
blank ไม่ได้เตรียมอะไรอยู่แล้วด้วยครับ
เออแล้วแล้วจำได้ไหมว่ามือพี่เขาเป็นยังไงบ้างอืมละเอียดมากเรารู้เรื่องเป็นยังไงอืมอืม
ก็ปกติเหมือนมือคนทั่วไปครับ
นิ่มไหมนิ่มไหม
ก็นิ่มแหละว่าเอาจริงๆผมก็ไม่ได้แบบเก็บ detail ขนาดนั้นว่าแบบมือพี่เขานิ่มไหมอะไรอย่างงี้แต่ก็ดีใจดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้เจอ
อ่า
แฟนๆหลายคนก็บอกว่าเออกำทำถึงเป็นตัวแทนหมู่บ้านของอาร์มี่ชาวไทยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยินดีครับยินดีก็ขอบคุณทุกคนมากที่เอ็นดูนะเพราะว่าจริงๆเราเราไม่รู้ด้วยว่าการที่แบบจะได้เข้าไปถ่ายหนึ่งต่อหนึ่งกับพี่ๆ BTS อะมันยากมากขนาดไหนครับผมแต่กลายว่าพอเราได้เข้าไปแล้วพี่ๆทุกคนก็แบบเหมือนดีใจไปกับเราด้วยแบบเหมือนเป็นวาระแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากที่เอ็นดูนะครับ
อืม อืมก็คือเป็นเหมือนตัวแทนทีมชาติประเทศไทยเลยนะ
แล้วรู้
อืม
<laughs> อาจจะจะเป็นอย่างนั้นก็ก็ได้แหละถือว่าเป็นเป็นตัวแทนเอารูปมาให้ทุกคนได้ดูแล้วกันครับ
เป็นไงบ้างเพราะว่า เออเพราะหลายคนบอกว่าเขาหล่อ
แล้ว
handsome เขาเป็นอย่างนั้นจริงไหมหรือว่าเกิน
เขาเป็น
Handsome
จริง
เขาเป็น worldwide handsome ฉายาเขา
อืม
ใช่ handsome จริงครับ
อ่า
handsome จริงแล้วได้ข่าวว่าพี่เขาเพิ่งออกจากกรมทหารนี่ขนาดเพิ่งออกจากกรมนะครับ
ใช่ เออ
<laughs> โอ้ยังหล่อยังเป๊ะอยู่เลยครับผม
เป๊ะขนาดนั้นเหรอ
แล้วรู้ไหมว่าเรากับพี่เขาเกิดวันเดียวเดือนเดียวกัน
อ่าใช่ผมได้ได้ได้ยินตอนก่อนที่จะไปที่งานแฟชั่นโชว์ครับผมเหมือนมีพี่ทีมงานมาบอกว่าเออ เรากับพี่จินอ่ะเกิดวันวันที่สี่ธันวาเหมือนกัน นั่นแหละก็สี่ธันวาหน้าตาดี
เอออ่าโอเคไปอ่ะสมแล้วที่เจอ
ได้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 ไม่เถียง
สมแล้วที่เจอเขาแล้วรู้สึกไงบ้างหลายคนก็เลยถามว่ามือข้างไหนคนจับ
เออ
สองข้ามครับวันนั้นน่าจะสองข้ามครับผม
อ่า
พอพอกลับมาแล้วคนถามถึง moment นี้เยอะไหมคะ
เยอะครับส่วนส่วนใหญ่ก็จะถามว่ามือข้างไหนจับพี่จินได้แล้วผมแบบเออขอมือนั้นได้ไหม
อืม อืม
อยากเป็นกั๊บจังเลยอะไรอย่างเงี้ยผมเยอะเยอะเยอะ
อ่า อ่า
อ่าแต่ว่าพูดถึงเรื่องชุดชุดเราลุคเราก็กล้าวใจอยู่นะกับเสื้อตัวนั้น
ใช่ครับผม
เป็นไงคะ
ก็จะมีความเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงละกันก็จะเป็นสูทเทานะครับผม match กับเอ่อเสื้อตะข่ายออก see-through นิดๆ
เออ
แต่เป็นเอ่อเสื้อตะข่ายสีม่วงเพราะว่าเรารู้สึกว่า พอมีสีม่วงมันจะให้ความรู้สึกเหมือนความกุชชี่
อ่า
มาละกันเราก็เลยเลือกเลือกเลือกเป็นสีนี้มาแล้วดันไปตรงกับเอ่อที่ Creative Designer พี่ซาวาโตเขาอยากจะให้เราใส่ชุดนี้ด้วยพอดีเลยก็ดีใจมากๆ
หลายคนก็แซวว่ามันเซ็กซี่ได้ไงในเมื่อใส่เต็มอยู่แบบว่า
อืม
สุดๆติดกระดุมถึงคอ
เออ
มันอาจจะเป็นจังหวะแหวกจังหวะล้วงอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับอ่า
อ่าใช่แสงมันมาปุ๊บมันสะท้อน
เออแสงแสง
ใช่
ปุ๊บเลย
พอแสงมันเข้าปุ๊บมันก็เลยแบบ
มันตก ซิกแพค
อาจจะมีความวับวับแวมแวมนิดนึง
เออเขินมะเขินมะพอคนโฟกัสแบบว่าพอแบบเอะอะลองแล้วเอะอะแบบเออขยับอะไรอย่างเงี้ย
เออ เขินเอาจริงๆตอนแรกเราเราไม่เขินนะครับเราไม่ได้โฟกัสอะไรเลยเพราะว่าเราใส่ชุดนี้ไปแล้วก็ในฐานะแบบ represent ชุดของ Gucci เนาะแล้วก็ไปในฐานะแฟชั่นคนหนึ่งแต่ว่ากลายว่าพอกลับมาอ่าน feedback อ่ะเขินตอนอ่าน feedback เนี่ยแหละ
เออ
ว่าแบบแซวว่าแบบเฮ้ยโอ้โหชุดอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ
กลับมาคนขอดูไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ย อะไรนะครับ
คนขอดูแบบข้างใน
วันนี้ก็มีครับ
ไหนดูสิ
วันนี้ก็มีวันนี้ก็มีเขาก็แบบเดินผ่านเขาแบบครับถอดสูท
เอ อ
เอ
หน่อยถอดสูท
เออ
อ
หน่อย
นึก
สูตรไม่จำเป็นเอาออกได้ไหม
อ่าใช่ใช่แต่ว่าผมว่าจำเป็นดีกว่าครับ
แล้วรู้สึกไงบ้างว่าพอกลับมาแล้วพอเขาจัดอันดับอะ
เออเราติดหนึ่งใน
ความนิยมกลัฟก็ขึ้นมาแบบ
โอ
สี่
ก่อนหน้านี้คือแบบอะไรคนรู้สึกว่ายังไม่มีแต่เราก็แบบจากที่สิบขึ้นมาปุ๊บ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 
้ อ่าใช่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 ก็ขอบคุณพี่ๆ แฟนๆทุกๆคนละกันครับผมที่ที่ที่ช่วยกันเอ่อปั่นหรือว่าช่วยกันพูดถึงตัวผมในงาน
เออ
fashion week ครั้งนี้นะครับผมทุกๆบ้านเลย ก็ขอบคุณมากๆที่เอ็นดู แล้วก็สนับสนุนกันนะครับผม
ด้วยความที่กลับลุ้นมาว่ามันจะมาไหมหรือว่าเพราะว่าอะไรคนบอกว่าตอนแรกมันไม่อยู่ในตารางสิบคน
เอาจริงๆก็ไม่
สักพักนึงมันขึ้นมาแบบแบบแบบ
ไม่ได้ลุ้นหรอกครับ ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยครับเราแค่ไปทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแค่นั้นพอครับผมแต่การว่าเออสิ่งที่เรามันทำไปมันส่งผลให้แบบให้พี่ๆแฟนคลับ ทั้งแฟนคลับเราหรืออาจจะคนที่อาจจะยังไม่เคยรู้จักเราและได้เห็นเราจากเอ่องาน fashion week ครั้งนี้ด้วยครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากที่เอ็นดูครับผม
ตกตกแฟนคลับอิตาลีได้เพิ่มขึ้นไหมคะ
ก็ก็น่าจะมั้งครับผมก็หวังว่าจะเอ็นดูกันนะครับเพราะว่าจริงๆ คนพี่ๆที่ไปรอข้างหน้างานงานกุชชี่อ่ะถ้าพูดตรงส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่ๆแฟนคลับ BTS ซะส่วนใหญ่แล้วก็เออ
อืม
เราก็เลยสอยกลับมาเป็นของเรา
ทักทายทักทายพี่ๆเขาไปบ้างครับผม
ก็เลยกลายเป็นลูกรักกุชชี่คนใหม่เลย
<laughs> มั้งครับ
อ่าอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
challenge
นะครับ
เพลงเราเป็นยังไงตกลงมันมีอ่ะ
ก็มีมีแล้วมีแล้วมี challenge แล้วครับผมมีท่าเต้นแล้วด้วย
ยังไงอ่ะ
อ่า
ยังไงอ่ะ
แต่ว่าผมเต้นไม่เป็น
อ่ะ
เรา
อ๋อใช่เพราะว่าเพราะว่าคนรอบข้างเต้นหมดตัวเองยืน
เราต้องของไป
ใช่ครับผมใน
ขำ ตัวเองร้องอย่างเดียวเหรอ
ในใน challenge ก็จะเป็นคนอื่นเต้นแต่ผมก็ไม่ได้เต้นเห็นมันจะมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะถ้าพี่ให้เต้นตอนนี้เราเต้นได้ไหม
ได้แค่เนี้ย
นะเพลงมัน
เป็นใคร
เพราะเพราะ
ท่อนฮุกมันยาว
เพราะจำได้แค่นี้
เออ
เออ
จริงๆเป็นยังไงบ้างพอมันมี challenge มาแล้วอยากให้แฟนๆมาร่วมเต้นกับเรา
ก็อยากให้ไปร่วมสนุกกันละกันครับผมเพราะจริงๆเราตั้งแต่เราทำเพลงมาเราก็ไม่เคยทำ challenge อะไรแบบนี้เลยครับผมก็หวังว่าจะชอบกันแล้วก็ไปเล่นกันเยอะๆครับผม
แต่เขาบอกว่าถ้าเจ้าของเพลงไม่ซ้อมให้เต้นคนที่เขาดูเขาก็เต้นไม่ได้ครับ
มันไม่มีแรงจูงใจ
<laughs> แต่ผมก็เห็นมีเต้นแล้วนะครับ
เอออ่ะเราเต้นได้มาเราเต้นได้มา
เนี่ย
อ่ะ โอเคครับ
ได้แค่นี้
ทั้งปีได้แค่นี้
ใช่
อ่าอ่าทำ
เอออ่ะให้เชิญชวนให้มา challenge นี้
ครับผมก็สามารถไปเล่นกันได้แล้วนะครับผมกับ Challenge TikTok ของเพลง Fichu นะครับ GulfKanawut featuring กับ Lazy Roxy นะครับผมก็ ใครเต้นไม่เป็นก็ไปดู ไปดูก่อนนะครับผมเพราะว่าผมสอนไม่เป็น
แล้วก็เต้น อ่าอ่าถามถึงเรื่องอาการปวดหลังเราหน่อยเป็นไงบ้างตอนนี้
<laughs> อ๋อ ก็ยัง
มันเกิดจากอะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับ มันเหมือนปวดเรื่อยๆแล้วครับมันน่าจะเป็นเพราะว่าเวลาเราแต่ก่อนเราอาจจะเป็นเด็กติดหลังค่อมมั้งครับ แล้วพอผมก็พอเรามาทำงานในวงการอย่างเงี้ยมันก็ถ้าพูดจริงก็ต้อง เอ่อยืดตัวแล้วกัน ยืดตัวทำให้ตัวเองแบบดูดูดูสง่าตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วมันอาจจะไม่ใช่ธรรมชาติของเราครับพอมันต้องฝืนบ่อยๆนานๆเงี้ยมันก็อาจจะมีอาการปวดหลังบ้าง
แล้วมีไปหาหมออะไรไหมรักษา
ยังครับยังยังยังไม่ได้ไปเลยครับผม
มันปวดขนาดไหนแบบมันเรื้อรังไหมเหรอ
มันก็ไม่ได้ปวดมากหรอกครับ คือถ้าเกิดเรานั่งปกติมันก็โอเคแล้วแต่มันจะเมื่อยแค่เฉพาะเวลาแบบเรายืนนาน หรือว่าอาจจะต้องขยับเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อายุน้อยอ ไหล่เริ่มพังแล้วนะ
อืมผมว่าอาจจะเกิดจากการที่ว่าผมตอนเด็กเตะบอลไงครับเด็กเตะบอลแล้ว เราอาจจะวอร์มไม่ถึงหรือไม่บางครั้งก็อาจจะไม่ได้วอร์มแบบเอออยากเตะก็ลงไปเตะเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ร่างกายมันอาจจะตึงหรือว่าอาจจะแบบสึกหรอไปบ้างนั่นเอง
แต่ก็ยังไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น
ยังครับผมยัง
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ซื้อหวยทำไมไม่ถูก